สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะมายกผ้าลูกค้าที่ลูกค้าสั่ง pre-order กันเข้ามานะคะพี่ๆเนาะ อ่ะ ได้ยกอยู่สองเวลานะคะ อ่า สัญลูกค้า อันนี้ลูกค้าจะสั่งตัดเป็นกางเกงนะคะ สิบ สิบหกตัวนะคะ กางเกงขาสั้น สิบหกตัว ก็สั่งตัดไปขายนะคะ อ่า สั่งตัดไปขาย อันนี้ก็คือตัด ตัดใส่เองนะคะ ตัวนี้ตัดใส่เอง ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ทุกคนสามารถสั่งตัดใส่ได้เลยนะคะ ผ้าดักแด้ที่ร้านก็มีเยอะนะคะ มีเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ยกนะคะ แล้วก็มีการถ่ายภาพนิ่งให้ชม ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายกันได้นะว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพชัดเสียงชัดไม่เอ่ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้า จะเป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าฝ้ายดักแด้ทอมือ อ่ะ งานตัวจริงนะคะ ก็คือที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ งานตัวจริงของเรานะคะ งานตัวจริงของเรานะคะ เป็นงานที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ งานที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นงานที่เราเป็นรูปภาพที่เราให้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานสวยมากทุกคนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้ที่สวยงามมาก อ่ะ อันนี้จะเอามาให้ชมว่าเป็นผ้านะคะ ผ้าสำหรับเลือกตัดได้เลยนะคะ อ่า เอาไว้ข้างล่างเนาะ เอาไว้ให้ชม สักนิดนึงนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้สำหรับงานสั่งตัดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าสีชมพูกลีบบัวนะคะ สั่งตัดตามแบบได้เลย อ่า มีออเดอร์ไม่เยอะนะคะ สีชมพูมีออเดอร์อยู่แค่เจ็ดตัวนะคะ ใครอยากจะได้เป็นเสื้อขอบทรงสวยงามนะคะ ปกฮาวาย อ่า บางคนบอกว่ามันเป็นทางการไปไหมนะคะ เป็นปกฮาวายเนาะ ไม่ทางการนะคะ มันดูเรียบร้อย เราใส่กับกางเกงสีขาว สีครีม สีดำอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวจริงนะคะ ตัวจริงที่อยู่ในรูปก็คือเป็นรูปให้ชมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ปกฮาวายนะคะ เป็นเสื้อขอบโออากาศนะคะ ปกฮาวายเสื้อขอบนะคะ แล้วก็แขนก็เป็นแขนสั้นนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะมีการปิดเกล็ดตรงนี้นะคะ ปิดเกล็ดแค่ตรงอกนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นเกล็ดหลังให้แบบนี้เนาะ เป็นงานสอยนะคะ กระดุมอยู่แค่ที่สามเม็ดนะคะ กระดุมสามเม็ดนะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ได้ดูตัวอย่างไปเนาะ พื้นนะคะ สั่งตัดตามแบบได้นะคะ ในราคาตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่าผ้ารวมตัด ดักแด้เนี่ยเขาจะเป็นผ้าที่เงานะคะ เป็นผ้าที่เงาเหลือบนะคะ เงาเหลือบ คล้ายๆผ้าไหมนะคะ คล้ายๆผ้าไหมเลย อ่า แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นผ้าลาย ผ้าลายก็มีเยอะนะคะ ผ้าลายก็มีเยอะ อ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ดักแด้สีแดงนะคะ สั่งเข้ามาได้นะคะ สีชมพูเนี่ยมีแค่เจ็ดชิ้นนะคะ พี่ๆ ชมพูกลีบบัวมีแค่เจ็ดชิ้น สีขาวก็มีให้เลือกหลายชิ้นอยู่นะคะ อ่า นี่นะคะ อันนี้เป็นสีขาว สีขาวครีมนะคะ อ่า ลูกค้าก็สั่งตัดมาแล้วนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะส่งให้ช่างเย็บนะคะ กางเกงขาสั้นนะคะ สีขาว สีขาวครีมงาช้าง ถ้าเราอยากจะได้เป็นกางเกงขายาวนะคะ ผ้าพื้นนะคะ ให้ไปตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับเสื้อนะคะ เสื้อก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ผ้าฝ้ายดักแด้ทอมือนะคะ ผ้าพื้นก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กางเกงขายาว ส่วนขาสั้นนะคะ ให้ไปราคาที่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ขาสั้น หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายาว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ผ้าพื้น เนาะ ใครอยากจะสั่งตัดเข้ามานะคะ ก็สั่งตัดเข้ามาได้ โดยยกแบบให้ชมอีกนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าลายใช่ไหม อันนี้ดักแด้เหมือนกัน สวยๆแบบนี้นะคะ ดักแด้เหมือนกัน สวยๆแบบนี้ อ่า ผ้าลายเนี่ย ถ้าตัดกางเกงเนี่ย ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ นี่นะคะ คือผ้าสวยมากเลยชิ้นนี้นะคะ นะ ใครอยากได้ก็ทักได้เลยนะคะ ซี เอฟ ได้เลย นี้เลยนะคะ อ่า ชุดเดรสทรงนี้นะคะ คือผ้ามันสองเมตรใช่ไหมคะ ผ้าสองเมตรเนี่ยก็จะได้หนึ่งชุดนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นรหัส เอ ห้า ถ้าอยากได้ผ้าก็ขอชมผ้าส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้ชม ตัวนี้เป็น เอ ห้า นะคะ ค่าตัดอัดผ้ากาวนะคะ ชุดละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ มีกระเป๋าข้างสองใบนะคะ เจาะกระเป๋าให้ด้วยสองใบนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายเนี่ย จะเป็นลายเขาเรียกลายอะไรอะ ลายดอกอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ลายดอกไม้แต่ชื่อดอกอะไรไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ เป็นสีคลาสสิกมากนะคะ ทุกคน สีนี้สวยคลาสสิกมากนะคะ อ่า เส้นของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ดักแด้เหมือนกัน ตัวนี้สองตะกอนะคะ แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นงานสี่ตะกอนะคะ ตัวนี้จะหนาแน่นนะคะ ตัวนี้สองตะกอ อ่า ตัวนี้จะ พื้นก็จะ พื้นข้างล่าง เชิงข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยอะทุกคนนะ สีสวยสวย นี่นะคะ อ่า สีนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกัน ให้ราคาเท่ากันเลยนะคะ ตัดทรงนี้ หรือว่าอีกทรงหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวขึ้นทรงนี้ให้ ทรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่ามันจะได้แค่ประมาณนี้นะคะ ผ้าสองเมตร อ่า จะไม่สามารถที่จะไปทำลูกเล่นอะไรได้เยอะกว่านี้เนาะ ผ้าสองเมตรก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่ๆเนาะ อ่ะ ราคาก็เท่ากันนะคะ ตัวปกเชิ้ตก็พันสองร้อย เอ้ย ปกเชิ้ตพันสองร้อยห้าสิบเหรอ อ่า ให้เท่ากันแล้วกันเนาะ ให้เท่ากันกับตัวข้างล่างตัวปกบัวนะคะ ปกบัวคือพันสองร้อย เอ้ย สองพันสองร้อยพอดี ปกเชิ้ต สองพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าใครจองในวันนี้นะคะ ก็ให้ราคาเท่ากัน เพราะว่าปกเชิ้ตข้างบนเป็นแขนยกนะคะ แขนจีบยก อ่ะ นี่นะคะ อ่า ชิ้นนี้ก็สวยนะคะ สำหรับคนที่ชอบความ เขาเรียกความอะไรคะ อ่า ความสดใสนะคะ ความสดใสนะคะ ความสดใสของสีนี้ โอ้โหนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ลายของเขาสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ลายสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็ลายสวยนะ แล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวด้วยนะคะ มีแค่ชิ้นเดียวในที่ร้านนะคะ ไม่ได้มีสองชิ้นนะ ใครจะรับชิ้นนี้ก็เป็น เอ สี่ แล้วกันนะคะ ชิ้นนี้เป็น เอ สี่ นะคะ ใครจะรับนะคะ อ่า ถ้าตัดตามแบบก็ราคาที่ขึ้นตามแบบให้เลยนะ สั่งตัด pre-order ได้เลยนะคะ งาน อ่า สั่งตัด pre-order นะคะ ไม่มีมัดจำนะคะ พี่ๆ อ่า จ่ายเต็มจำนวนเลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นงานจริงนะคะ จ่ายเต็มจำนวน อ่า ค่าผ้าค่าตัดเลยเนาะ ฝนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นลายหมี่นะคะ อ่า ลายหมี่ แล้วก็มีเป็นหัวใจด้วยนะคะ พี่ดูลายนี้นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ มีชิ้นเดียวเหมือนกัน อ่า นะคะ เป็นชุดเดรสก็น่ารักนะคะ สีสวยมากเลย นี่นะ มีเยอะนะคะ ไอชิ้นละหนึ่งผืนเนี่ยมีเยอะมากเลย ลายละหนึ่งผืน ตัวนี้จะเป็นลายตะขอนะคะ สีสันสดใสเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะได้เป็นโทนสีชมพูนะคะ สีอิฐนะคะ หรือว่าเป็น อ่า เป็นผ้าครามนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ลายเป็นลายหมี่นะคะ อ่า นี่นะคะ ได้เป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ ทรงนี้ก็จะได้เป็นเสื้อกับกางเกงพี่ๆนะคะ อ่า ถ้าตัดเป็นชุดอย่างนี้นะคะ เสื้อก็จะให้ราคานี้ แต่ปกติแล้วเสื้อเนี่ยจะตัวละ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ชัดค่ะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ พี่ธัญนันท์นะคะ อ่า แล้วก็ทรงนี้นะ ทรงนี้นะคะ ก็คือต้องใช้ผ้าสี่เมตรนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ตัดเป็นชุดเซ็ตเสื้อกางเกงเนี่ย เสื้อก็จะอยู่ที่ตัวละ พันสามร้อยห้าสิบ กางเกงอยู่ที่ตัวละ พันห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันเนาะ อ่ะนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นงานสี่เมตรนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นที่เป็นสี่เมตร ผ้าพื้นกับผ้าลายด้วยนะคะพี่ ผ้าพื้นกับผ้าลาย ก็เยอะแล้ว พี่ๆสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้คิวนะคะ ถ้าจะใส่แบบว่า เอ่อ จะใส่ จะใส่งานเปิดเทอมอะนะคะ สำหรับคุณครูจะใส่เปิดเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะ เพราะตอนนี้เราก็จะได้จองคิวจองอะไรกันนะคะ เพราะว่างานที่จองคิวเข้ามาก็มีนะคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้เดี๋ยวนะคะ ซูม <laughs> ซูมนิดนึง อ่า ชุดนี้ก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน อันนี้ใช้ผ้าสองเมตรนะคะ ตัวไหนที่ใช้ผ้าสองเมตรก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ อ่า นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นทรงสบายเนาะ ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะใส่แบบ เออ เบาๆนะคะ มีกระเป๋าสองข้างเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นทรง เป็นทรง A นะคะ เป็นทรง A ย้วยนะคะ เป็นทรง A ย้วย แล้วก็ปกบัวนะ ตัวนี้ลูกค้าก็ตัดเข้ามาเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้ใช้ผ้าสามเมตร ตัวนี้ผ้าไม่ถึงสี่เมตร ใช้ผ้าสามเมตร ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ บอลลูนนะคะ หรือว่าทรงฟักทอง เราจะเย็บกับซับในนะคะ งานตัวนี้ อ่า เดี๋ยวแจ้งวิธีการทำด้วย <laughs> เราจะเย็บกับผ้าซับในนะคะ มันก็จะทำให้งานดูสวยมากเลย ไม่ใช่งานกุ้นนะคะ ตัวนี้นะ ไม่ใช่งานกุ้นนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสี่เมตรนะคะ ลูกค้าก็อยากได้กางเกงอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เลยตัดกางเกงให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะคะ เนี่ยได้กางเกงขาสั้นอีกหนึ่งตัว อ่า นี่ก็จะส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าส่งเข้ามาแล้วเสียดายผ้า อืม อยากได้เป็นกางเกงนะคะ ได้กางเกง กางเกงสองตัวเมื่อวานนะคะ ได้ชุดเดรสสองชุด ชุดเดรสใช้ไปชุดละสามเมตรอะนะคะ เพราะว่ามันใช้ผ้าเยอะงานตัวนี้ ตัวนี้จะมีความเป็นระบงระบายนะคะ ความเป็นแขนฟูๆนะคะ เฉพาะแขนก็ไปเมตรหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ขาสั้น อ่า ขาสั้นน่ารักมากเลยนะคะ นะคะ ขาสั้น ขาสั้นสวยมากพี่ธัญนันท์นะคะ ขาสั้นเนี่ย น่ารักสวยผ้านุ่มมาก ลูกสาวเห็นเมื่อคืนบอกว่าแม่อยากได้จังเลยนะคะ ตัดให้หนูใส่หน่อย เพราะว่าผ้ามันสวยนะคะ เป็นกางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นนะคะ ก็ให้ราคาเท่ากันกับผ้าพื้นเนาะ ผ้าพื้นผ้าลายวันนี้ให้ราคาพิเศษเท่ากันนะคะ ใครที่จะสั่งเป็นขาสั้นก็คือ อ่า เอวไม่เกิน สามสิบ นิ้วนะคะ เอวไม่เกิน สามสิบ นิ้วเนี่ยก็ให้อยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเอวเกินนั้นกรอบอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านในนะคะ งานกุลเรียบร้อยนะคะ ผ้าสวยมากนะคะ ดักแด้เนี่ยเป็นงานสวยมาก ใส่แล้วมันไม่ได้ร้อนนะคะพี่ๆนะคะ งานตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอฝากคอร์สนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาในนี้นะคะ ก็ฝากคอร์สเรียนนิดนึงนะ ใครที่อยากจะลงเรียน มีคอร์สออนไลน์นะคะ สอนด้วยนะคะ อ่า ใครที่อยากจะลงเรียนตัดชุดเดรสกระโปรงเสื้อ มีคอร์สออนไลน์ให้เรียนด้วยนะคะ อ่า ในนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีรูปปกคอร์สนะคะ ไม่ได้มีรูปปกคอร์ส แต่ก็มีที่สอนไปแล้วนะคะ ที่สอนไปแล้ว และก็กำลังสอนเพิ่มอีกนะคะ ชุดเดรสเนี่ยจะสอนอยู่ที่ สิบห้า ชุด เนาะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนนะคะ ทั้งวิธีสร้างแบบวิธีตัดเย็บนะคะ สอนอย่างละเอียดมาก อ่า รูปนี้เอาออกไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นชุดที่สอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ข้างบนจะเป็น ชุดผ้าไหมแท้สีชมพู อันนี้ตัดให้ลูกค้าก็เลยเอามาสอนนักเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะ ผ่าด้านหน้าเป็นทรง เอ นะคะ ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย หกชุด อ่า หกชุด หกแบบ ก็สอนทั้งวิธีการเย็บนะคะ วิธีการตัดเย็บสร้างแบบสอนแบบละเอียดมากเลยนะคะ เวลาเรียนออนไลน์เนี่ยเราสามารถเรียนย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลงคอร์สออนไลน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปอัปเดตให้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งจะไปอัปเดตให้อีกชุดที่ แปดหรือเก้านี่แหละนะคะ ไปอัปเดตให้แล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะลงเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ ก็มีคอร์สกระโปรงนะคะ เริ่มสอนไว้ที่ สิบ แบบนะคะ ก็จะมีไปอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อก็เริ่มที่ สิบ แบบ ชุดเดรสเนี่ย สิบห้า แบบ เพราะว่าชุดเดรสเนี่ยมันหลากหลายนะคะ ตอนนี้ก็คือคนจะนิยมใส่ชุดเดรสกันนะเนาะ ก็เลยแบบมีหลากหลายแบบ บางทีก็เลยเอาไปสอนเป็น สิบห้า แบบนะคะ ตอนนี้คือเบื้องต้นนะคะ จะสอนก่อน สิบห้า แบบ อ่า ถ้าใครที่จะลงทั้ง สาม คอร์สเลยนะคะ พิเศษมาก สาม คอร์สเนี่ย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เรียนย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะ จ่ายทีเดียว แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ยนะคะ อ่า สามารถเข้าไปทั้ง สาม กลุ่มเลยนะคะ ไปเรียนไล่เรียนได้เลย เพราะเรามีสอนไว้อยู่แล้วนะคะ มีชิ้นงานแล้ว แต่ยังไม่ได้จบคอร์ส แต่ชิ้นงานมีให้ดูครบหมดแล้วนะคะ อ่า ส่วนใครที่อยากจะลงทีละคอร์สก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่าเดี๋ยวลงดูก่อน เพราะว่าเป็นพื้นฐานยังไม่มีพื้นฐาน เมื่อเช้าก็มีนักเรียนนะคะ ยังไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าไปรับงานมาขายนะคะ นักเรียนอ่ะ อ่า เขาอยู่จังหวัดนครพนมนะคะ รับงานรับเป็นผ้าถุงเนี่ยมาขาย ทีนี้ขายใน TikTok ใน Shopee นะคะ ไปรับงานมา แล้วก็เอากำไรนิดเดียวนะคะ เอากำไรนิดเดียว ขายได้วันหนึ่งหลายชุดมากนะคะ ก็เลยแบบอยากจะตัดเองนะคะ อยากจะได้แพทเทิร์นตัวเองตัด ก็เลยมาลงเรียนนะคะ คอร์สกระโปรง บอกว่ายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยครูนะคะ แค่ อ่า เย็บเป็นบ้างนะคะ วิธีการตัดวิธีการอะไรวัดตัวยังไม่เป็นเลยนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะสำหรับคนที่อยากลงเรียนนะคะ มือใหม่ก็ทำได้เพราะมีสอนทุกขั้นตอนนะคะ สอนการวัดตัวการสร้างแบบ แม้กระทั่งการวางผ้านะคะ ปูผ้ากาวอัดผ้ากาวการเย็บนะคะ มีหมดเลย อ่า หนึ่งชุดเนี่ยก็คือเสร็จสรรพได้ดูหมดทุกขั้นตอนนะคะ ต่อหนึ่งชุดที่เราทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเนี่ยแบบไม่เข้าใจจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ อ่า ถ่ายรูปวิดีโอนะคะ อ่า หรือว่าโทรคุยกันที่ไลน์ได้นะคะ ว่าชิ้นงานตัวนี้ทำไปต่อยังไงนะคะ ก็สามารถคุยได้อีกนะคะทุกคน อ่ะ ใครที่แบบว่าว่างๆนะคะ สนใจอยากจะลงเรียนก็ลงเรียนได้เลยนะนะคะ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะที่เกษียณแล้วนะคะ เกษียณแล้วอยากจะเรียนนะคะ อยู่ว่างๆนะคะ อยู่ว่างๆ อยากจะลงเรียนก็มีหลายท่านนะคะ ที่ลงเรียนในกลุ่มในคอร์สของเรา หรืออาจารย์บางท่านเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ตอนแรกก็ลงเรียนเป็นคอร์สเสื้อก่อน ตัดเสื้อใส่สวยได้หลายตัวแล้ว ตัดกระโปรงใส่สวยได้หลายตัวนะคะ ก็มาลงต่อเป็นคอร์สชุดเดรสได้นะคะ อ่า พี่ๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลงเรียนทีละคอร์สก็ได้ หรือว่าลงพร้อมกันราคาก็จะได้ประหยัดนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นให้ สาม คอร์สรวมกัน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ เข้าไปเรียนได้เลย เรียนได้ตลอด เรียนย้อนหลังได้ตลอดนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็แนะนำผ้าแล้วก็แจ้งราคาให้กับพี่ๆแล้ว แล้วก็มีคอร์สนะคะ มีคอร์สคอย อ่า เป็น เป็นชิ้นงาน เป็นผลงาน เป็นความรู้ที่ส่งมอบออกไปนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะเรียนรู้นะคะ ก็เข้ามาเรียนได้เลยนะคะ มือใหม่ก็เรียนได้นะคะ อ่า ค่อยๆฝึกไปนะคะ ก็ทำได้เองเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ